โลกมนุษย์เป็นโลกอันสมบูรณ์ หลวงปู่ขาวอนาลโย มนุษย์ในโลกมนุษย์เป็นโลกอันสมบูรณ์ สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นกลาง กลางอะไร กลางบุญ กลางบาป กลางสุข กลางทุกข์ กลางมี กลางจน กลางนรก กลางสวรรค์ กลางพรหมโลก กลางพระนิพพาน เราทำเอาเองหมด อยู่ในเมืองมนุษย์หมด พวกพระอินทร์ พระพรหม เทพบุตร เทพยดา พวกเทพธิดาก็อยากลงมาทำบุญในมนุษย์ พวกนั้นไปถึงสวรรค์แล้วก็มีแต่เพลิดเพลินอยู่กับกาม ไม่ได้ทำบุญทำกุศลอะไรดอก เขาเป็นพระอินทร์ พระพรหม เป็นเทพธิดาเทพบุตร เขาก็มาสร้างเอาในเมืองมนุษย์เสียก่อน สร้างเอานี่แหละ แล้วก็ไปเสวยบุญของตน อยากลงมาเมืองมนุษย์ มันครบ ปฏิรูปเทสวาโส ประเทศมนุษย์ ประเทศอันสมบูรณ์ พระอินทร์ก็อยากลงมารักษาอุโบสถในมนุษย์ พระยานาคก็ขึ้นมารักษาอุโบสถที่นี่ คือพระภูริทัต พญาครุฑก็มารักษาที่นี่ เพราะมนุษย์เป็นชาติอันสมบูรณ์ด้วยพระรัตนตรัย มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระพุทธเจ้าสร้างบารมีก็สร้างเอาที่นี่ สำเร็จเป็นพระสยัมภูสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มาสร้างที่นี่ สาวก สาวกบารมีก็สร้างที่นี่ พระปัจเจกโพก็มาสร้างที่นี่ ผู้ที่จะสร้างเอานรก เหมือนพระเทวทัตก็มาสร้างเอาที่นี้ อนาลโยวาท หลวงปู่ขาว อนาลโย ปางชี้มาร พระพุทธรูปปางนี้อยู่ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ซ้ายห้อยลงข้างพระกายตามปกติ พระหัตถ์ขวายกขึ้นชี้นิ้วพระหัตถ์ไปข้างหน้าเสมอพระเนตร เป็นอาการชี้มาร ตำนานพระพุทธรูปปางนี้มีดังนี้ ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่พระเวรุวันวิหาร ใกล้พระนครราชคฤห์ ประจวบกับเวลานั้น พระโคธิกเถระได้บำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่กาลศิลา ข้างภูเขาอิสิคิริ ด้วยความไม่ประมาท เพียบพร้อมด้วยความเพียร เป็นผลให้ประสบเจโตวิมุตติ อันเกิดจากผลสมาบัติเป็นครั้งเป็นคราว แต่แล้วก็เสื่อมจากเจโตวิมุตตินั้น เพราะโรคเรื้อรังอันร้ายแรงชนิดหนึ่งเบียดเบียน แม้ดังนั้นท่านก็อุตสาหะบำเพ็ญสมณธรรม สามารถให้ฌานที่สองและฌานที่สามเกิดขึ้นได้ถึงหกครั้ง แต่แล้วก็เสื่อมจากฌานนั้นอีกในครั้งที่เจ็ด ก่อนที่ท่านจะเจริญฌานได้เกิดความคิดใหม่ว่าเราได้เสื่อมจากฌานมาถึงหกครั้งแล้ว ธรรมดาคติของคนเสื่อมฌานย่อมไม่แน่นอน คืออาจไปทุคติก็ได้ จึงได้เตรียมหามีดโกนมาไว้แล้วขึ้นนอนบนเตียง หยิบมีดโกนมาถือไว้เตรียมจะเชือดคอ มารรู้วาระจิตของท่านจึงคิดว่า พระรูปนี้ถือมีดโกนเตรียมจะเชือดคอ ธรรมดาคนอยู่ในอาการอย่างนี้ย่อมหมดอาลัยในชีวิต หากพระรูปนี้เจริญวิปัสสนาในเวลานี้ ก็สามารถจะบรรลุพระอรหันต์ได้ ถ้าเราจะห้ามเธอ คิดว่าเธอคงจะไม่เชื่อ ควรจะไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลให้พระองค์ห้ามดีกว่า เมื่อมารคิดดังนั้นแล้ว จึงแปลงเพศเป็นมานพ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกราบทูลว่า มหาวีระ มหาปุญญะ อิทธิยา ยศสา ชนละ สัพพเวพยาตีต ปาเท วันทามิ จักกขุม ข้าแต่พระมหาวีระผู้มีบุญมาก รุ่งเรืองด้วยฤทธิ์ ด้วยยศ ล่วงเสียซึ่งเวรและภัยทุกประการ มีจักษุพิเศษ ข้าพระองค์ขอถวายบังคมพระยุคลบาท ข้าแต่พระมหาวีระ บัดนี้สาวกของพระองค์ ถูกความตายครอบงำ คิดว่าจะฆ่าตัวตาย ขอพระองค์จงทรงห้ามเสีย ก็เมื่อสาวกของพระองค์กำลังยินดีในพระพุทธศาสนา ยังมิทันได้บรรลุธรรมสมดังมโนรส ไฉนจะพึงด่วนตายเสียเล่า พระศาสดาทรงทราบว่ามานพนี้เป็นมารแปลงเพศมา จึงตรัสว่าปราชญ์ทั้งหลายทำอย่างนั้นแหละ ไม่อาลัยในชีวิต บัดนี้พระโคธิกะได้ถอนตัณหาขึ้นพร้อมทั้งรากและปรินิพพานแล้ว ครั้นพระศาสดารับสั่งแล้ว ก็เสด็จไปเยี่ยมพระโคธิกะที่กุฏิของท่านพร้อมด้วยภิกษุหลายรูป เสด็จประทับยืนอยู่ใกล้เตียงของพระโคธิกะนั้น ขณะนั้นมารใจลามกคิดว่า ปฏิสนธิวิญญาณของพระโคธิกะที่เพิ่งออกจากร่างได้ลอยไปอยู่ที่ไหนหนอ ได้กำบังกายเข้าในก้อนเมฆ แสวงหาวิญญาณของพระโคธิกะอยู่ในอากาศ พระผู้มีพระภาคได้ทรงชี้พระหัตถ์ตรัสบอกพวกภิกษุที่ยืนเฝ้าอยู่ข้างๆว่า นั่นแหละ มารใจลามก มันกำลังแสวงหาวิญญาณของพระโคธิกะอยู่ ภิกษุทั้งหลาย หาได้มีวิญญาณอยู่ในที่ใดไม่ ด้วยเธอได้ปรินิพพานเสียแล้ว เมื่อมารไม่เห็นที่ตั้งของวิญญาณพระโคธิกะ จึงได้แปลงเพศเป็นมานพ ถือพินสีเหลืองเหมือนผลมะตูมสุก เข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลถามว่า พระโคธิกะอยู่ไหน พระเจ้าข้า ข้าพระองค์เที่ยวตามหาทั่วทุกทิศทุกทางแล้วก็ไม่ได้พบ พระศาสดาตรัสว่า มาร เจ้าต้องการอะไรด้วยสถานที่เกิดของพระโคธิกะ คนอย่างเจ้าให้ตั้งร้อยตั้งพันก็ไม่อาจเห็นสถานะที่พระโคธิกะเกิดได้ด้วยพระโคธิกะเป็นปราชญ์สมบูรณ์ด้วยปัญญา ยินดีอยู่ในฌานเสมอ ทำความเพียรทั้งกลางวันกลางคืน ไม่อาลัยใยดีในชีวิต ชำนะสนอแห่งมฤตยูได้แล้ว ไม่มายังภพนี้อีก ได้ถอนตัณหาสิ้นเชิงและปรินิพพานแล้ว มารได้สดับพระพุทธดำรัสแล้ว ตกตะลึงด้วยคาดไม่ถึง พินได้พลัดตกจากรักแร้ทันที และได้อันตรธานหายวับไปในทันใดนั่นเอง พระศาสดาได้ตรัสพระคาถาประทานแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ผู้ที่มีศีลบริบูรณ์ อยู่ด้วยความไม่ประมาท ย่อมถึงวิมุตติ เพราะฌานหยั่งรู้ชอบแล้วมารจะไม่ประสบทางของท่านได้เลย จบตำนานพระพุทธรูปปางชี้มารแต่เพียงนี้